แยงมากกับประมาณหาละทีเนาะเอาสีนั่งพักอีตูวลงไปใส่เลยพี่น้องเพื่อเพิ่มความหอมใส่เข้าไปเลยหอมขักเป็นยังบาดนี่ยมะขามพี่น้องขันกินอาหารข้าวแล้วโบกินมะขามเนี่ยก็ถือหวะโบขักได้พี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาชิมแบบล้นๆเล็กหน่อยได้พี่น้องเลือดสันๆเส้นๆจังเป็นจังได้พี่น้อง ถ้าคนมาตัดเขานั่เบื่อเยเพื่อนต๊วเมื่อยปะเมื่อยปะปวดยังมาท่านได้มีขู่เรื่อง ดีและสะบายดีพอๆแม่ๆพีพีพน้องๆเอฟซีเบื่อทุกคนเนาะพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสูส่ซองบาวลานอยคือเกา้าพี่น้องเอ๋อยเนาะมือนี้บาวลานอยกัได้กลับบ้านมาเนาะหลังจากที่อ่าเข้าไปอัปเดตเคสแต่ละเคสกับมี่ยันเคสไอต้นเนาะน้องตุย้ยแล้วก็แม่คัมตาแล้วก็แม่ตะโงบเนาะก็คือกลัาบบ้านนะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮาอันทําความสะอาดแล้วก็เก็บกวาดบ้านน้องอเบยแล้วก็บเบาวลาน้อยก็ได้กลับมาอยู่บ้านเนาะกัประมาณนั้นตอน3:00นพี่น้องตอ้อง3:00นแรงสิได้กลับไปใหม่เด้อพี่น้องเพราะว่าเข้าเลยอันเฮ็ดอีช่างอยากไปอัปเดต้พี่น้องเบิ่งอันต่อเนื่องเนะาะเฮาจังบ่ขาดบ่กเกินก็คือที่เบาวลากลับมาบ้านอ่าขออนุญ,ญาตนําเสนอเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เบาวลากลับมาบ้านกัติดภารกิจอันนี้พี่น้องทางล่างนี่เนาะ ภารกคิดกับท่านแันพีไป้นงเอ้ยน้องก,ก็คืออันมาเกี่ยวเขาเนาะน้ำสีทวมบานบาลาหน่อยแล้วเนาะน้ำสีทวมแล้วก็เลยอันพอกับแม่เป็นไฮกับมากไปเนองอ่าก็คือทางล่างนี่เนาะยังใส่แบบกา้านอันแบบปูฮานอยู่เนาะยังนําใส่เครื่องแบบบูฮานอยู่สีเป็นอย่างไรที่ฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งว่าบูฮานนี่มันเป็นอย่างไรงไปไปเบิ่งกัน<ด>นะครับ<ด><ๆ>นี่แหละที่บาลาหน่อยว่าแบบบูฮานแบบใดเนาะ บราลอยนี่บอู้หเด้อว่าบานพี่น้องเอื่นอีกยังเนาะอันนี้อันบานบราลอยเอืนว่าไม่ตองเด้อพี่น้องอันนี้หรือว่าไม่ตองเนาะหรือว่าที่เขาเอื่นกันก็คือไม่ไม่ผาดเขาอะไพี่น้องก็คือยังใส่แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอันลดปันเขาพื้นมาาบได้เนาะอ่าลดปันเขาพื้นมาาบได้ก็เลยแต่ใส่แบบนี้เนาะแต่อยู่ประเทศไทยเนาะก็คือพื่นที่ใส่อันรดเกีียวก็คือบจํจำป็นตอง เกี่ยวเองเนาะพี่น้องคือเพิ่นใส่รถเกี่ยวเนาะอ่าอันนี้เนาะพี่น้องแล้วก็มาผราวใช่ไหมอันนี้เนาะเดี๋ยวเสาสิพาทุกคนมาเห็ดให้เบิ่งเนาะว่าเห็ดอะไดรพี่น้องไปไปเบิ่งกันพี่น้องโอเคพี่น้องอ่าหลังจากที่เปล่าลาหน่อยนําเสนอไปเมื่อกี้ก็คือว่าวิธีการการเห็ดเนาะพี่น้องก็คือเขาสีน้ามังคเขาเนาะมาแบบนี้ น้ำเข่ามาโห o กันแบบนี้เนาะพี่น้องก็คือโห v แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าทุกคนมาเบิ่งโ o v e แบบนี้ล้วก็เอาลงโป้งลงเนาะล่ะกะสีน้ำใหม่เนาะหรือว่าใหม่ที่อเท่าเสนอเมื่อกี้มาหมวนเนาะอาจจะบบ้หินจะงอยเด้พี่น้องด้วยหมวนหมุนล้วก็หัดแบบนี้พี่น้องเลยแตคือหัดแบบนี้เนาะอ่าหวังว่าทุกคนน่ะจะได้ยินเนาะ แบบนี้ปุ๊บเหยียบลงปั๊บนะเนาะเนาะก็คือเห็ดแบบนี้แอากาเท่าสีมะผาเนอะก็คือก็คือเท่าสีมะผาเฉยใหม่ที่เห้าวันน้ำเสนอไปเมื่อกี้เนาะก็คือผาเฉยใหม่เนาะเดาสีผ้านคนมาผาให้เบิบ่งเนาะคนเบิ่ง พี่น้องก็คือมันชีไดทีกับประมาณนี้เนาะผ่าออกละกาเขามันกระสีหล่นเมื่อได้พี่น้องเห็นว่าเขามันแถบซีบมีเลยเนาะก็คือใส่แบบนี้เนาะแต่ว่าทั้งฝั่งไทยหันเผินสใส่รถเกียวก็คือเกี๊ยวไปแล้วละก็แล้วเลยเนาะแต่ถ้าทั้งฝั่งเลาเนี่ยยางย่ง,ยง,ยง,ยงใส่แบบเข่องตัดก็คือเอาเข่องตัดหยาเนาะเอาเข่องตัดหยาตัดละกามัดละก็คอยมาผ่าอีกเกลือน,นึง เครื่องตัดหนาทีเาล่าลาวหันสีเป็นอย่างไรเดี๋ยวขาสิพาทุกคนไปบึงเนาะมันเป็นเครื่องอที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาเองเนาะจากเครื่องตัดหนามาเป็นเครื่องตัดเข่าแล้วพี่น้องอยาเข้าไปบึงกันพี่น้องปเอากรสีาพาทุกคนมาบึงเครื่องประดิษฐ์ที่เอาสร้างขึ้นมามแล้วก็หาลายคนขนาสีเห็นเนาะพี่น้องนาสีเคยเห็นแล้วก็ลายคนขนาสีหมอกเคยเห็นเนาะคืออันนี้เป็นจากตัดหนาด้วยพี่น้องจากตัดหนาเนาะแต่ว่าก็มีหนัก มีซาการ์พื้นเนาะประดิษฐ์ขึ้นมาใหาย้ยเป็นเครื่องตัดเขาพี่นอ้องอันนี้ก็ปิ้นซัางกระซีธรรมดาเลย่น้าะซ่งกระซีลังคาเฮือนธรรมดาแล้วก็ทำการยิบประดิษฐ์ให้มันเป็นเครื่องใสเนาะอันนี้ก็ใบเลือธรรมดาอันนี้โค้งอันนี้เขาเห็ดมาให้เนาะเขาสิเห็ดมาให้อยู่แล้วโค้งอันนี้แล้วนี่ก็คือเครื่องที่เขาประดิษฐ์สร้างนเนาะ ก็คือเท้าสีตัดเนาะเป็นแถวแบบนี้ใส่เครื่องตัดหยามาประดิษฐ์เป็นเครื่องตัดเขาคือเท้าตีตัดเป็นแถวแบบนี้เนาะพี่น้องพอดี้โครงการตัดเป็นแถวก็คือเท้าสีบอ่อซับอ่าซับซ้นเวลาหมัดเนาะเวลาหมัดเท่า,าับโอบนะไปเลยพนะี่น้องคือโอบไปเลยเนาะตอนนี้เท้าสีเบิง่งนองเปินตัดก่อนพี่น้องอะไรก็คือนองของบาลาเองเนาะน่องของบาลานหน่อยเปิดมาซอยพี่น้อง เป็นมาตัดซอยแล้วสิไปเบิงเเ่งจาะๆเนาะอันนี้บาลราหน่อยเป็นคนตัดตัวนี้เนาะแต่ว่าอันนี้ขล้องน้องบาลราหน่อยต้นตัดอันนี้น้องบาลราหน่อยอัน,นของบาลราหน่อยเนาะคิดภารกิจพี่น้องเอ้ยม,มานีประกอสซูเดยมาหลังจากที่ทำความสะอาดเพื่อนน่องก็เลยกลับมาเลยเนาะตัดประมาณนี้ อากาศมนเลยแดดแดดเลยอากาศดีนขนาดมาเลยเขาทั้งนั้นซุกแล้วนาะาทั้งนั้นก็นเป็นพอเป็นแม่ของมันเบาลาหน่อยเนาะที่เป็นเกี่ยวเข้าอยู่เนาะก็คือทั้งตัดทางเกี่ยวพี่น้องเมาาจะถ่า้มนแล้วหล้วก็ากพ่าวขึ้นไปหายคลิปให้พี่น้องเบิง่งทางคุณต่อเนาะอันนี้ก็คือเขาซุกครึ่งเดียวได้พี่น้องเพราะว่าเบาลาหน่อยมีใส่ซองระบบเนาะระบบ ข่างันแล้วก็เข่าดอเนาะเข่างันที่เวลาหน่อยใส่ก็คือเข่าพันซิพเอชอ่าอันนี้กขน่าดเป็นเข่าขาวหน่อยแต่เขาบว่าพันอย่างเงี้อันนี้นเนาะแต่ว่ามันซุกซุปอันคนละมันซุปขาทขุกไรต่างกันพี่นอ้องเขาก็เลยเอิ่นเข่างันแล้วก็เข่าดอเนาะปึป๊บปึ๊บไปเรื่อยๆปึ๊บไปเรื่อย ดูดีดีไป้องบรรยากาศเป็นบ้านขลงบาลาหน่อยเองด้วยอันนี้คือของตี น้องเบาลาหน่อยเป็นคนตัดเนาะแล้วก็อันนี้เป็นของเบาลาหน่อยเป็นคนตัดพี่น้องใครตัดงามกว่ากันพี่น้องคอมเมนต์บอกลนเด้อน้องตัวลาก็จะง่ายเด้อพี่น้องบ่อยามออกก่อนนเด้อต้อนแรงก็สามารถเก็บ ได้เลยเนาะถ้าหมากหมักแล้วก็เข่าไปไหวบอลทีบอลาขาดบึงแน่นเนาะก็คืออยู่ทางในเฮือนพุทธคือกาสตาร์ทเป็นแถวไปเลยไปน,นองเวลาหมัดเท่าดังหมัดงานข้างเฮายัางใส่เกรืองแบบนี้อยู่เนาะก็คือรถตัดเขายัางบ่มีหรือว่ารถเกี่ยวเขาเนาะอ่ะาภาษาไทยเขากระตือรือ้นมารถดูดข้าวหรือไม่ก็รถตัดข้าว เนาะแต่ทางล่าก็เออรถเกี่ยวเขาเด้อพี่น้องคือทางนั้นชุกเลยพี่น้องพูนไปหอดุนแต่ว่าเฮ้าเมาอยากห้มันแล้วแล้วก็ฟาวไปอัปเดตเนาะคิปที่เฮ้าอันเบียกงานที่เฮ้าแด้ฮับเนาะแล้วเปล่าละเอราะหยาดึ้นไปเห็ดกินถาน้องเป็นย้อนพี่น้อง,องเมื่อ,อานี้ก็คือเฮ้าสีนาสิลาบไก่เนาะพี่น้องเนาะเปล่าลาหน่อยเพราะไปอนุญาตไปเห็ดกินก็ได้พี่น้องเด้อ ปไปเทดกินครับโอเคพี่น้องหลังจากที่เอาขึ้นมาจากบึงนองเบาลาหน่อยตัดเขาเนาะเอากาได้มาแกงไก่ต่อพี่น้องทำอิดว่าสิลาพี่น้องอไก่มันใหญ่โพดก็เลยลาบก่ได้มันบอกพอกินนะนะก็เลยแกงมาเนี่มือน,นี้สีแกงใส่มะหุงเฮิมได้พี่น้องแล้วสีมเบึงส่วนผสมในการแกงเนาะกับซีมีย หัวซีไข่หรือว่าใบาตะไคร้เนะะะาะแล้วก,ก็ใบมะกีบหูเนะาะใส่ลงไปแล้วกะ็มะขามจักน้อยเนะาะตัดข้าวส่วนเครื่องปรุงกะซีมี่อะ่ะมีเกลือปิ้งนัวแล้วละก็ปลาแดกมะพริกธรรมดาเนาะพี่นอ้องหัวกระเทียมเล็กน้อยเนาะคือเ้าวซีใส่สลงไปเลยไปใส่ลงไปเลยพี่นอ้องอืมปึ๊บปุ๊บปุ๊บ วางไปก่อนแกงนะในก็ยังสีแกงแบบอันบูฮานอยู่ได้พี่น้องเลือกเลือกทีสีแกงในขี้ดินเนาะหมอด้วแกงในเตาเนาะ,นะเพื่อความแบบว่าบูฮานบูฮานพี่น้องคลิปนี้ก็คือคลิปบูฮานเด้พี่น้องเด้อถ่ายให้พี่น้องบึงในอ่อมุมของแบบบูฮานเนาะออ <laughs> นโอ้แม่นมันพี่น้องไอไก ปเพื่อเขาขับไปอ <Syria> ีกกานตอนก้างแกงกะบอยุงอยากก็ได <owner gef> <necessary> ้พี่น้องเลยมีตั้งแต่แกงหล้วก็ซิมเนาะก็คือบาลานอยนี่เห็ดกินเห็ดกินมาลายถือเนาะหูเล็กน้อยเนาะวิธีการแกงหูเล็กน้อยนสั้นซะนี่ โอเคพี่น้องทาให้มันซุกจักน้อยเนาะกับสีทาอีกประมาณหานาทีเดีวจากเขาสีตัดมาตอนเก่งแล้วเนาะไปพี่น้องโอเคพี่น้องหลังจากที่เขาันแก้งมากกับประมาณหานาทีเนาะเขาสีน้่งพักอีตูวลงไปใส่เลยพี่น้องเพื่อเพิ่มความหอมใส่เข้าไปเลยหอมขัดเป็นยังบานนะสูตรของน,องอออน้องกะเบยได้เีเด้อ่อนสีโป่งประมาณหนึ่งนาทีให้ใส่พักลงไปมาจากหอมเป็นไง ล่นจักหน่อยนะโอเค okay, นะจะได้ทีนะไปไปตักต่อพี่น้องมาเลย okay, เฮ้ย <he 'll S 2> เข้า <'ll> มาแล้วก็เข้ากระสีตักนะพี่น้องโอ้ยสีสันๆนะหนึ่งหิ้วเขา่าเลยพี่น้องเลยตักใส่ถ้วยก่อนมาเด้อเอฟซีทุกคนกินเข่าเด้อนี่น,นาตากระสีประมาณนี้พี่น้องมาซีมน้วยกันเด้อมาท่านได้ซิมให้พี่น้องเบิรงนสักหิ้วเขา่าแห้กินก่อน มาเด้อเอฟซี e FC, ทุกคนกินข่าวเด้อเนาะบาลาหน่อยขออนุญาตก,กินข่าวก่อนเดี๋ยวจังหวะกันใหม่ตัดไปอีกเทถอน,นึงเนะพี่น้องไปเอาละทุกคนหลังจากที่เรากินข่าวแล้วเนาะบาลาหน่อยกับสีพาทุกคนมากซิมมะขามพี่น้องคันกินอาหารข้าวแล้วโบกินมะขามเนี่ยก็ถือว่านโบขาดได้พี่น้องเดี๋ยวสีพาพี่น้องมาซิมแบบล้นๆเล็กหน่อยได้พี่น้องเด้อสสันๆเส้นๆจังเป็นจังไรพี่น้อง หักตับเลยต้นเทียงพี่น้องต้นเทียงแถวไปแดก สุดท้ายถ่ายสุดอือเฮ้พี่น้องเอาละทุกคนหลังจากที่ฮักมีผลงานตัดเข่าพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ยมาบึ่งเงินเอื้อยใหญ่เพิ่นตัดเข่าเนาะก็คือเอื้อยของเบาลาหน่อยเด้อพี่น้องเลยต้องไปบึ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นขยันแห้งพี่น้องเพิ่อนพระท่านได้มีกันภูเด้อเนาะถือเป็นเอฟซีคนใด้กันรถไสเพิ่นกาติดต่อมาได้เด้อพี่น้อง ตก็นี้คนตัดเขาอพี่น้องถาคนมาตัดเขาน,ออนั่เบื่อไเพิ่อนคนงานของบาลาหน่อยวันนี้พี่น้องอันนี้ก็คือบานของที่บาลาหน่อยอย,อย,อยู่เนาะก็คือบานของบาลาหน่อยเอง,นองเนาะคนงานวันนี้เมือ่อยพี่นอ้องเมื่อยว่าสิไป้ยันบานองเบื่อจังแต่สามโมงแรงบ่ได้ไปพี่น้อง,งลเลยบ่แล้วนนออนเนาะเมาให้แล้วจนได้เอึ่ยเพิ่นมาตัดน้ามัน ไปเบิกเงยเพื่อนตัดต่อพี่น้องสู่ด้วเด้อสู้ๆเด้อเดี๋ยวบแรงสีขาวเพื่อนในไกลขึ้นนั่งสองมาตัดข่าวซอยมันได้เรื่องขนาด อันนี้คือข้องที่เอื่อยผึนตัดได้พี่นอ้องซื้อกันขนาดทำเอาไม้บรรทัดขีดเลยเลอือบรรยากาศง,งามเลยงง่ามงามง่ามไปน้องเข้าสุไปเบิ่งตอนเอื่อยผึนตัดแล้วนะพี่น้องเนาะตอนนี้ให้ผึนตัดก่อนผึนเคิร์นไปไหมบาทนี่พี่น้องเอื่อยเผึนกา่าหือว่าตัด

ตบรรยากาศเนาะเมื่อยบอเื่อยจากบรรกะสูสูดเนาะบ่มีผัวแกเป็นจากสี่แล้วสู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 โดยโดยโดยเอาละทุกคนแล้วนี่ก็คือภาบรรยากาศที่ภารกิจที่บาลาหน่อยได้มาบานในเทือนนี่เนาะเอาสิมาอัปเดตกันในคลิปหนาเนาะว่าสิเป็นอย่างไรเนาะสำหรับคลิปนี้บาลาหน่อยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง